เริ่มเข้าคอร์สฝึกควายนะครับ ฝึกสมาธิควายนะครับ คือควายนี่ครับ มันเป็นสัตว์ที่ฝึกได้นะครับ แต่ถ้าบ่ฝึกนี่มันอันตรายนะครับ อันตรายเพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วก็มีเขาแหลมนะครับ คือตอนนี้มันอาจจะบ่เป็นหยังนะครับ แต่ถ้าอนาคตมันมีลูกนะครับ มันเป็นตัวแม่นะครับ มันก็อาจจะหวงลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝึกสมาธิก่อนนะครับ มื้อละเล็กละน้อยนะครับ มื้อละ 30 นาทีนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เมื่อชินแล้วก็เพิ่มเป็นชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้ครับ ฝึกสมาธินะครับ ก็มีตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนิ่งนะครับ นิ่ง ยืนนิ่งเลยนะครับ น่าจะเคยฝึกมานะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่นิ่งปานใดนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ เฮ็ดซุมื้อซุมื้อครับ